สบายดีพี่น้อง สบายดียามมื้อแลงพี่น้อง น้องอ้นสิมาเฮ็ดก้อยปลานิล ให้เขาเจ้าคั่วมาแล้วแต่อันตลาดพุ้นแหละ แล้วก็ให้เพิ่นมาลอกหนัง ซอย คั่นน้ำบักนาวเลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันพี่น้อง นี่ก็น้องอ้นได้เตรียมต้มเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง ต้มน้ำสด แล้วก็ที่เหลือก็ยังเฮ็ดก้อยเนาะ นี่ก็ซอยพี่น้อง ให้น้องสาวเฮ็ดให้กิน ซี้นมันก็งามๆ พี่น้อง ฝีมือน้องอ้นอีกแล้ว
น้องต้อยเมื่อยเด้อพี่น้อง เป็นเมื่อย เห็นเลย โคตรไหม สิเขาลงเกลือเด้อพี่น้อง อ้นก็ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่เกลือนี่ให้ซี้นปลามันหันเด้อพี่น้อง เอามือซาวเลย เพราะว่ามือก็ล้างแล้วดอกพี่น้องเอ้ย ล้างผักแล้ว แล้วก็มาให้คั่วปลาต่อ ใส่เกลือนี่ก็ย้อนให้ซี้นมันหันเด้อพี่น้องเด้อ ซี้นปลาเด้อ สูตรไผสูตรมันพี่น้อง แต่ว่าอ้นเคยเห็นพ่อแม่อ้นเฮ็ดให้กินแหละ เพิ่นว่าใส่เกลือก่อนให้ซี้นมันหัน จึงบีบมะนาวใส่เด้อพี่น้อง บีบน้ำมะนาวใส่ แล้วแต่ผู้มักส้มเด้อมะนาว แต่ว่าอ้นใส่สองหมากพอ ย้านมันส้มเนาะ ใส่มะนาว ซี้นปลาหันพี่น้อง ซี้นปลาหันแล้ว อันนี้สิบีบเอาน้ำออกเลยพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งหม้อต้มเฮาพี่น้อง ฟดแล้วก็สุกเรียบร้อย เอาหอมลงไปพี่น้อง ปรุงบาดนี้
แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำปลาแดกนี่ น้ำส้มเฮาสิบีบใส่หม้อแล้วกับน้ำปลาแดกออก ออกแล้วเฮาก็สิเอามาใส่ปลาเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำปลาแดกบ่อ้น
แม่น ใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเฮาออกใส่กับน้ำส้มเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำที่เฮาคั้นปลาออกหั้นเนาะ
คั้นปลาออก หนังมันกะอ้นกะลอกออกแล้วอ้นกะไปลวกกับหม้อน้ำต้มปลาพี่น้อง ลวกแล้วก็มาซอยพี่น้องเอ้ย มันจึงบ่หยาบ อันนี้ก็สิใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง แล้วก็ใส่หมักเผ็ดผง ใส่เผ็ดผง ใส่ผักบัว ใส่ผักบัวนะพี่น้องข้าวล้นบัดนี้ ภาษาลาวเราเอิ้นข้าวล้น ภาษาไทยเขาเอิ้นแนวใดบ่ฮู้
คน
คนบ่ คนนะ
คนหรือว่าคลุกก็ได้ คลุกเข้ากัน คนเข้ากัน
ก้อยปลาพี่น้อง ใส่ผักหอมรวมพี่น้อง เด็ดใส่ ใส่พอดี
เอาไปคั่วก็ได้นะอ้นเนาะ
ได้ คั่วได้ ใผสิกินดิบก็กิน ใผสิกินดิบก็เอาไปคั่ว ผู้ใดกินสุกกะแม่นแล้ว แล้วตักออกเลยพี่น้องเอ้ย
เว้ากลับกันนะคะพี่น้อง ได้ยินอยู่บ่ ไผสิกินดิบก็เอาไปคั่วว่าซั่น
บ่ ไผสิสุกกะเอาไปคั่ว ผู้ใดสิกินดิบก็ตักออกเลย
นี่ก็คั่วพี่น้อง กินสุกเอาพี่น้อง บ่ได้กินดิบ ก้อยแล้ว แล้วก็มาคั่วให้มันสุก โอ้ย บักหลวงบักหลายเด้อ สิกินเบิดอันนี้ สุกแล้วพี่น้อง ลาบปลาเฮ็ดสุกเอาพี่น้องเอ้ย เอ้ย ก้อยเนาะ แล้วล่ะพี่น้อง ก้อยปลาเฮ็ดสุกเอา นี่ก็ต้มน้ำสดพี่น้อง ปิ้งไก่น้องลุง แล้วก็ผักหมี่สี่ซอม สบายดีลูก
สบายดี
กินหยังนะ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
สบายดีเด้อพี่น้อง หมดสุขุสุคนเด้อ มาเด้อกินข้าวกับก้อยปลากับอ้นเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าว <laughs> เย็นแฉงลูก <laughs> มา มา แม่ป้อนข้าว มา มาพี่น้องเบิดสุขุสุคน กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ก้อยปลา น้องต้อยหั่นเป็นเมื่อยพี่น้อง ถอกท้อง ก็เลยนอนพัก บ่ได้เอาข้าวมากินข้าวนำ
ผักหนอก
แซ่บแซ่บน้องมามา กินกันเด้อ
มาอยากหา
อยากเห็น อืมเห็น
มาเด้อพี่น้องเด้อ จากห่าวเจ็ดดิบพี่น้อง
ตบเหย้าแดดพี่น้องเอ้ยไปมื้อนี้เบิดมื้อ
เพิ่นไปธุระ FC 3บ่เห็นใจ
จนสิเหย้าแดดหยังวะ
ไปคือ
จนเมื่อยจนเป็นวิน ย่างจนเซ ข้าวก็บ่ได้กิน เป้าแล่นลบไปลบมา ลบมาลบไป
ล้างมือ
หืม
ยังไม่ล้างมือ
ปะ กินไปตั้งบักหลายพลังมือว่าซั่น
มากระทินกะแก่กระเทินเนาะ
เรากินเมี่ยงพูดถึงใครมื้ออื่น
แม่
เนาะ
แก่กระเทินพี่น้อง
ฮ้อนเอาอีหลีรอเฮาบ่ได้เอาพัดลมเฮามาเปิด ลึกทะโล เขาสิตกหั่นนะจักมื้ออะ ปักทั้งนักเลย
เจ็ดดิบ
ไปจนหน้าดำคำเครียด มันแดด หน้าจนบ่มีสีเลยพี่น้องเอ้ย
ไปหมดมื้อหมดเว็น ไปแต่เช้าจนค่ำมา
มันคือว่าข่อยค่ะ
บ่ขอเนาะ
เอ้ยบ่ข่อย
เก่าวันนี้ขาดไปอีกคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่ขาดไปอีกคนนี่แห้งเงียบพี่น้องเลย
หนังอาตมาตรงนี้
แม่ข้าว
ข่าวบ่ เป็นอยากกินยาเด้อแม่ซื้อยาวิตามินมาให้
อืม
วิตามินซีอมแม่ก็ซื้อ เห็นบ่
อืม
ด้วยบ่
เลย ครับ
พักกันแม่
ตอนเช้าต่อยเฮียนหนังสืออ่ะ เรียนเช้าต่อยเนาะ
เขาบอกว่า FC ว่า
เขาก็บอกเป็นคือกัน
สอนเวลาสอนเขาต่อยอัดคลิปลงแน่
อืม อัดเลยได้พี่น้องเอ้ยอัดอยู่หักเพิ่นบ่ให้โพสต์อยากอายพี่น้อง อัดให้เพิ่นอยู่ อยากอาย
เปิดเรื่องน้ำ
สดแล้วลูกสดแล้ว ฮ้อนเด้อเป่าน้ำเด้อ
อืม มันก็เอามัน
แซ่บปักหนอง ดีฮอนใน
แม่เบิ่งน้ำให้สิเป่า อ่ะเงิน อ่ะเงิน
ไม่รู้ ข้าวน่ะบ่ได้อยากปานใดดอกพี่น้องเอ้ยหักกิน
กินแล้วให้มันมีเหือมีแห้ง
เมื่อย บ่กินก็ได้ข้าวนะ
ให้มันมีเหือมีแห้งเนาะ
มันน่ะอิ่มอึกนึกอยู่นี่
กินข้าวกับขนมต่อตอนอีแม่ยังน้อยค่ะ
อิ่มเบิดมื้อคือว่าอิ่มหั้นนะ
แม่แม่
บ่กินข้าวก็คือว่าบ่ได้หิวปานใดเด้
แม่ แม่
มาหิวอันตอนอันวังหัวค่ำนี่กินข้าวต้มไปอันหนึ่งเลย
แม่
อิ่มเลย
แม่แม่
ยังลูก
แต่อีแม่ยังน้อยอีแม่กินข้าวกับขนม อีแม่บอก
แม่กินข้าวกับขนมมันแหละลูกเอ้ย
ไปกินข้าวแบบนี้
บ่มีอาหารปานใด ตะกี้หั่นอาหารบ่หลายลูกเอ้ย
ตะกี้หา
เดี๋ยวนี้ได้เจ้าหันมาอยู่ยุคนี้หันได้กินอาหาร
เว้าแล้ว
แม่แม่
เว้ากับเพิ่นแล้ว
ยังลูก
บอกเพิ่น
แต่ก่อนสมัยตะกี้หา ต้นไม้ก็เว้าได้ สัตว์ก็เว้าได้ อิหยังก็เว้าได้เบิด
จะฮู้มาแต่ไส
เจ้แม่สมอนเล่าให้เฮาฟัง
<laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวหน่อยเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเด้อพี่น้อง สบายดี
ฝากช่องอ้นน้อยนำเด้อจ้าเด้อ
บ๊ายบาย
ช่องน้องต้อยนำจ้า